ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองครูพี่แฟ้มรายการที่จะมาวิเคราะห์การเมืองจนกว่าเราจะได้ไป Daily Topic และในวันนี้เรามากันในหัวข้อที่มีชื่อว่าเขาอยากให้พรรคประชาชนแพ้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องกันเลย คือหัวข้อในวันนี้เนี่ยมันเริ่มมาจากผมเนี่ยเล่น Twitter อยู่นะครับ แล้วผมก็ไปเจอคุณไอติมพลิตนะครับ โพสต์ประมาณว่ากกต.เนี่ยได้วันเลือกตั้งอบจ.ทั่วประเทศแล้วนะ ซึ่งก่อนหน้านี้นี่ก็มีการลาออกแล้วก็เลือกตั้งกันไปบ้างแล้วเนาะรอบนี้มาแล้วครับ เลือกตั้งอบจ.ทั่วประเทศ แต่ประเด็นก็คือว่า ไม่รู้กกต.ไปโดนตัวไหนมานะครับ บอกว่าจะเลือกตั้งในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ปี 68 ย้ำนะ วันเสาร์ที่ 1 กุมภานะครับ คือมันเป็นอะไรที่แบบเลอะเทอะเปอะเปื้อนสุดๆอ่ะวันนี้จะมาเล่าให้ฟังเลยว่าทำไม การเลือกตั้งวันเสาร์เนี่ยมันเป็นข้อครหาว่าคุณอยากให้พรรคประชาชนแพ้หรือไม่นะครับอ่ะไปดูกันเลย ทีนี้ก่อนผมจะเข้าเรื่องเนี่ยเท้าความนิดนึง เพราะผมอยากให้คุณเข้าใจว่าทำไมกกต.ถึงเป็นคนแบบนี้นะครับ หลังจากที่ประเทศเรามีรัฐประหารปี 57 โดยพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาเรียกว่าคณะคสช.ถูกไหมคสช.ก็แต่งตั้งสนช.สนช.คืออะไรภาษาชาวบ้านคือสวในสมัยที่ยังไม่มีเลือกตั้ง 62นั่นแหละเขาเรียกสนช.และสนช.เนี่ยที่ประดุจดังสว250เนี่ยก็มา แต่งตั้งกกต.ดังนั้นกกต.ชุดนี้ก็คือมาจากคสช.นั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มาไงว่าเอ๊ะทำไมกกต.ชุดนี้นี่มันเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนเหลือเกินนะครับทีนี้เอาประเด็นหลักของเราเลยก็คือว่าเท่าที่ผมจำความได้นะผมเกิดมาจนอายุ31ปีแล้วเนี่ย ผมไม่เคยเห็นการเลือกตั้งใหญ่ที่เลือกตั้งวันเสาร์มาก่อนผมไม่รู้ว่ามันเคยทำมาก่อนป่ะนะแต่สำหรับผมอ่ะนี่คือการเลือกตั้งวันเสาร์ครั้งแรกของประวัติศาสตร์ชาติไทยตั้งแต่ผมลืมตาดูโลกนะครับผมเคยเห็นแต่เลือกตั้งวันอาทิตย์มาตลอดแต่วันนี้แม่งเลือกตั้งวันเสาร์นะครับมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกทีนี้เรามาคุยกันก่อนดีกว่าว่า ถ้าเลือกตั้งอบจ.มันมีการเลือกตั้งวันเสาร์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นอย่างแรกเลยนะเอา common sense เลยคือคนทั่วไปเนี่ยก็จะทำงานจันทร์ถึงศุกร์ถูกไหมครับแล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์ตาม common sense เนี่ยก็คือทำงานวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์เนี่ยคุณก็เดินทางกลับบ้านแล้ววันอาทิตย์คุณก็มาเลือกตั้งในเคสที่คุณไม่ได้ทำงานในจังหวัดเดียวกับที่บ้านคุณอยู่อ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ไงมันเลยเป็นที่มาว่าทำไมส่วนใหญ่เขาถึงเลือกตั้งกันวันอาทิตย์ไงแต่ปัญหาคือว่าพอคุณมาเลือกตั้งวันเสาร์แล้วเนี่ย เอ้าแล้วถ้าเกิดว่าบ้านผมอยู่ขอนแก่นอย่างเงี้ยแล้วผมทำงานที่กรุงเทพอ่ะผมแม่งต้องกลับบ้านตั้งแต่วันศุกร์ถูกป่ะแบบกลับบ้านตั้งแต่วันศุกร์เช้าอ่ะแล้วก็ไปถึงบ้านตอนศุกร์เย็นๆแล้วก็ตื่นมาเลือกตั้งซึ่งผมก็ต้องลางานวันศุกร์อีกแล้วถ้าเกิดว่าหัวหน้าไม่ให้ผมลางานผมจะทำยังไงถูกไหมครับถ้าเกิดหัวหน้าไม่ให้ลางานผมก็ต้องใช้สิทธิ์ลาหยุดซึ่งไอ้เหี้ยสิทธิ์ลาหยุดเนี่ยมันเอาไว้พักผ่อนเว้ยปกติอ่ะวันลาหยุดแม่งแทบจะไม่พออยู่แล้วอันนี้คือผมแม่งต้องลาหยุดเพื่อไปเลือกตั้งแล้วทีเนี้ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆก็คือคนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าเฮ้ยงั้นกูไม่ไปก็ได้เพราะว่ามันมีราคาที่คุณจะต้องจ่ายเยอะกับการ เลือกตั้งให้คะแนนเสียงมันเพิ่มขึ้นมาเพียงแค่1คะแนนนะคุณเข้าใจผมไหมผมไม่ได้บอกว่าคนที่คิดอย่างนี้ผิดนะผมเข้าใจซึ่งมันถึงเป็นหน้าที่ของกกต.ไงที่คุณจะต้องอำนวยความสะดวกให้กับคนที่ไปเลือกตั้งอ่ะให้มันเลือกตั้งง่ายที่สุดให้มันมีราคาให้มันมีค่าเสียโอกาสค่าเสียเวลาน้อยที่สุดนั่นเป็นหน้าที่ของกกต.ไงแต่ดูเหมือนว่ากกต.เนี่ยจะไม่คิดอย่างนั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่ากกต.เนี่ยมีความสุขหรือเปล่าเวลาที่เห็นคนไปเลือกตั้งกันน้อยๆเพราะว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าคนเลือกตั้งน้อยลงแน่นอนซึ่งแล้วพอคนเลือกตั้งน้อยเนี่ยผู้แทนหรือนายกอบจ.เนี่ยมันก็จะไม่สะท้อนเสียงของประชาชนไงผมถึงต้องเท้าความมาก่อนไงว่ากกต.ชุดนี้เนี่ยมันมาจากใครเขาถึงทำตัวแบบนี้นะครับดังนั้นถ้าถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหนึ่งก็คือคนมาเลือกตั้งน้อยเพราะว่าคนที่ทำงานต่างจังหวัดเนี่ยจะมาเลือกตั้งกันน้อยลงแน่นอนเพราะมันเลือกตั้งลำบากขึ้นซึ่งเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าเขาทำแบบนี้ทำไมนะครับคำถามถัดมาก็คือว่าแล้วการที่คนที่ทำงานต่างจังหวัดเนี่ยกลับบ้านมาเลือกตั้งน้อยลงเนี่ยมันจะส่งผลต่อพรรคประชาชนอย่างไรแน่นอน <laughs> ผมก็ต้องถามสั้นๆว่าคุณคิดว่าคนที่ทำงานต่างจังหวัดแล้วจะต้องมาเลือกตั้งที่บ้านเนี่ยคุณคิดว่าเขาจะกาให้ใครล่ะถูกไหมเขาก็ต้องกาพรรคที่เขาชอบโดยที่การซื้อเสียงระบบบ้านใหญ่เนี่ยมันไม่มีผลเลยนะเพราะว่าระบบบ้านใหญ่จะมีผลก็ต่อเมื่อประชาชนน่ะอยู่ในที่ที่นั้นแต่ถ้าบ้านอยู่ที่นึงแล้วตัวอยู่อีกที่นึงเนี่ยคุณไม่สามารถไปทำระบบบ้านใหญ่ไม่สามารถซื้อได้เอางี้ดีกว่าคือ connection ของการเมืองท้องถิ่นมันเข้าไม่ถึงคนที่ดูคลิปนี้อยู่มันไม่มีใครเห็นด้วยกับการซื้อเสียงถูกไหมดังนั้นเนี่ยผมตีต่างเลยว่าคะแนนของพรรคประชาชนเนี่ยน้อยลงแน่นอนเพราะผมมองว่าคนที่กาพรรคประชาชนเนี่ยไม่มีใครได้เงินหรอกครับผมเนี่ยเลือกมาตลอดแล้วผมไม่เคยได้เลยบาทเดียวผมก็ไม่เคยได้นะครับดังนั้นพรรคประชาชนเนี่ยขึ้นชื่อมากครับในแง่ของการไม่ซื้อเสียงแม้ขนาดพรรคคู่แข่งอย่างประชาธิปัตย์เนี่ยเขาก็พูดนะครับว่าพรรคประชาชนเนี่ยไม่เคยซื้อเลยนะครับขนาดคู่แข่งเขายังพูดเขามาการันตีให้เลยนะว่าพรรคส้มเนี่ยมันไม่เคยซื้อเสียงมันก็จะทำให้คะแนนเสียงของคนที่ต้องการที่จะเลือกพรรคประชาชนเนี่ยน้อยลงนะครับซึ่งไม่ควรกกต.ควรจะทำให้คนมาเลือกตั้งให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ไม่ต้องใส่ใจว่าเขาจะกาใครก็ได้แต่ต้องให้คนมาเลือกตั้งให้เยอะที่สุดอ่ะมันถึงจะเป็นประชาธิปไตยไงถ้าคนมันเลือกตั้งน้อยแล้วมันจะเป็นประชาธิปไตยได้ยังไงถูกไหมถ้าถามว่าเขาอยากให้พรรคประชาชนแพ้หรือไม่เนี่ยล้อกลับไปที่หัวข้อที่ผมพูดเนี่ยคือผมมีความรู้สึกว่ามันไม่แปลกเลยที่ประชาชนจะมองว่ามันมีกลุ่มอำนาจหรือกลุ่มองค์กรที่ต้องการให้พรรคประชาชนแพ้ซึ่งมันก็ไม่แปลกเพราะว่าพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็ชัดเจนว่าถ้าเขาเข้าไปได้นะเขาจะรื้ออะไรที่มันเลวระยำตำบอลออกไปให้หมดซึ่งไอ้คนที่มันได้ผลประโยชน์จากความเลวระยำตำบอของประเทศเราเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้พรรคประชาชนเข้ามารื้อไง ดังนั้นมันก็ make sense นะถ้าเขาจะเชื่อว่ามันมีการใช้กฎกติกาหรือการชกใต้เข็มขัดเพื่อให้พรรคประชาชนแพ้เนี่ยคือมันไม่แปลกเลยถ้าคุณจะคิดอย่างนั้นก็คุณทำตัวแบบเนี้ยคุณจะให้คนคิดแบบไหนวะคุณจะให้คนคิดแบบนี้เหรอว่าแบบอ๋อ เฮ้ยมันจะไปเลือกตั้งวันที่2อ่ะมันไม่ได้หรอกเพราะมันเกินกำหนดแล้วจะให้เลือกวันอาทิตย์ก่อนหน้านี้วันที่26มกราเนี่ยมันแหมมันกระชั้นชิดเกินไปคุณใช้ผมคิดอย่างนี้เหรอคุณจะบ้าเหรอไม่ได้กินหญ้านะเฮ้ยผมนั้นผมว่าเราทุกคนน่ะเลิกบ้องตื้นแล้วพูดกันอย่างตรงไปตรงมาเถอะว่าไอ้กลุ่มก้อนที่อยากให้พรรคประชาชนแพ้จนต้องมีการชกใต้เข็มขัดเนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับคือใครจะอยากให้เขาแพ้ผมไม่มีปัญหาหรอกแต่อย่ามาใช้วิธีสกปรกใช้วิธีชกใต้เข็มขัดแบบนี้นะครับมันเสื่อมนะแล้วคนที่เสียประโยชน์มันก็คือประชาชนทุกคนนะไม่ว่าจะเลือกหรือไม่เลือกใครเพราะอย่างที่ผมบอกว่ายิ่งคนมาใช้สิทธิ์น้อยเท่าไหร่เนี่ยผู้แทนมันก็ไม่ตรงกับเจตจำนงของประชาชนมากเท่านั้นดังนั้นเนี่ยการที่คนมาใช้สิทธิ์น้อยเนี่ยมันก็เสียประโยชน์กันทั้งหมดนั่นแหละซึ่งผมมันไม่มีปัญหาเลยว่าใครจะชนะแต่ผมขอให้คนมาเลือกตั้งเยอะๆเหอะผมเคารพทุกการตัดสินใจแหละตอนเลือกตั้งอบจ.ราชบุรีอ่ะผมก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะผมเคารพอยู่แล้วนะครับไม่ว่าใครจะชนะแต่ขอให้มันมาแบบใสสะอาดเถอะขอให้มันไม่ซื้อเสียงเข้ามาเถอะแล้วแต่ปัญหาก็คือว่าตอนนั้นน่ะมันได้200กันทั้งจังหวัดเลยไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะรู้สึกยังไงเนาะทีนี้ สิ่งที่ผมอยากจะพูดต่อมาก็คือว่าพรรคประชาชนเนี่ยไม่ได้เพิ่งจะมาเจอเกมที่ออกแบบมาให้แพ้นะครับคุณลองย้อนกลับไปสมัยเลือกตั้งปี62ก็ได้ตอนนั้นเนี่ยพรรคส้มมันยังไม่มีตัวตนถูกไหมมันเพิ่งจะมีตัวตนตอนปี62แล้วกติกาณตอนนั้นเนี่ยมันเป็นกติกาแบบบัตรใบเดียวเอาแบบภาษาชาวบ้านเลยคือออกแบบมาให้พรรคเล็กอ่ะมีโอกาสได้สสเยอะแล้วก็พรรคใหญ่เนี่ยสสน้อย ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ถือว่าเป็นพรรคเล็กถูกไหมครับเพราะว่าเป็นพรรคที่ตั้งขึ้นมาใหม่และพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคใหญ่เพราะว่าตั้งมานานแล้วนั้นกติกาเนี่ยก็เลยออกแบบให้พรรคเล็กเนี่ยได้สสเยอะนิดนึงนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมพรรคอนาคตใหม่เนี่ยมันถึงได้สสเยอะแต่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องของกติกานะผมว่าเขาก็หาเสียงดีด้วยนะครับจุดยืนเขาก็โอเคหลังจากที่เลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ยกกต.ที่แต่งตั้งโดยคสช.เนี่ยเขาก็ใช้สูตรการคำนวณแบบที่พรรคอนาคตใหม่เนี่ยได้เสียงน้อยลงนะครับแทนที่พรรคอนาคตใหม่จะได้เสียง87เสียงก็เหลือแค่81เสียงนะครับและนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่พรรคประชาชนเนี่ยเจอกับเกมที่ออกแบบมาให้แพ้มาตลอดนะครับตอนเลือกตั้งนายกอบจ.ปี64ก็เหมือนกันครับให้เลือกตั้งในช่วงที่มีรับปริญญาปะโทก็คนมันจะไปรับปริญญาแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปเลือกตั้งนะครับมันก็สามารถพูดได้ไงว่ามันอาจจะเป็นอีกหนึ่งในสาเหตุที่พรรคอนาคตใหม่เนี่ยไม่ได้ นายกอบจ.เลยแม้แต่จังหวัดเดียวนะครับไม่รู้ไปกินอะไรมาไงวันเลือกตั้งอบจ.ดันมาตรงกับช่วงรับปริญญาพอดีนะครับ เลือกตั้ง66ก็เหมือนกันครับมีการเปลี่ยนกติกาให้จากเลือกตั้งใบเดียวเนี่ยให้เป็นเลือกตั้งบัตร2ใบซึ่งส่วนตัวผมเห็นด้วยกับการเลือกตั้งบัตร2ใบนะเพราะว่า กกต.จะได้ไม่ต้องมาใช้สูตรคำนวณมั่วซั่วนะครับ พอมันเป็นเลือกตั้งปี 62 เนี่ยแบบบัตรใบเดียวเนี่ยโอ้พี่สามารถออกสูตรคำนวณแบบออกเองเออเองได้เลยไงแต่พอมันเป็นบัตร2ใบแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถใช้สูตรคำนวณมั่วซั่วอันนี้ผมเห็นด้วยแต่ผลพลอยได้อย่างหนึ่งก็คือว่าก่อนจะเลือกตั้งปี 66 เนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาเป็นพรรคเล็กไงแล้วไอ้กติกาตอนเลือกตั้ง 66 เนี่ยมันเป็นกติกาที่ออกแบบมาให้พรรคใหญ่เนี่ยแม่งได้เปรียบ แต่ไอ้พรรคส้มก็ด้านชนะเลือกตั้งมาได้นะครับซึ่งจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยพรรคส้มเนี่ยชนะในเกมที่ออกแบบมาให้แพ้โดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งปี 62 หรือการเลือกตั้งปี 66 นะครับแล้วไอ้ตอนก่อนที่เราจะเลือกตั้งปี 70 เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้ยินข่าวหนาหูเหลือเกินว่าจะมีการแก้กฎการเลือกตั้งอีกแล้วนะครับให้แบบไม่มีปาร์ตี้ลิสต์เลยนะเอาปาร์ตี้ลิสต์ออกไปให้หมดแบ่งเขตอย่างเดียวเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าพรรคส้มเนี่ยมันเป็นเจ้าแห่งปาร์ตี้ลิสต์ใช่ไหม14 ล้านเสียงอ่ะ คะแนนปาร์ตี้ลิสต์นี่คือแบบโดดมากนะครับเทียบกับอันดับ2เนี่ยมันมีแค่10 ล้านเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะที่พรรคประชาชนเนี่ยจะต้องเจอกับเกมที่ออกแบบให้แพ้นะฮะอันนี้อ้างอิงจากคำพูดของคุณพิธาเนาะคุณพิธาพูดมาอย่างนี้นะครับซึ่งผมดูท่าทางแล้วเนี่ยยังไงกกต.เนี่ยคงไม่เปลี่ยนใจกลับไปเลือกตั้งวันอาทิตย์แน่นอนนะฮะยังไงกกต.ก็ต้อง เอาวันนี้แหละนะฮะดูจากท่าทางดูจากวิธีคิดของเขาที่ผ่านมาแล้วเนี่ยผมว่าเขาทุบโต๊ะแล้วแหละว่ามันจะต้องเป็นวันเสาร์ที่1 กุมภานะครับทีนี้หลังจากที่เรารู้แล้วใช่ไหมว่าเลือกตั้งอบจ.เนี่ยมันจะมีขึ้นวันเสาร์ซึ่งมันจะทำให้พรรคส้มเนี่ยเสียเปรียบนะครับพูดกันตรงๆทีนี้คำถามถัดมาคือว่าแล้วพรรคประชาชนเนี่ยจะได้อบจ.กี่ที่นะครับซึ่งผมเคยวิเคราะห์ไว้นานมากแล้วแหละการเลือกตั้งอบจ.เนี่ยคุณลองย้อนไปดูได้นะครับแต่วันนี้เอาแค่คร่าวๆแล้วกันคุณติ่งสรายุทธเนี่ยที่เป็นเลขาพรรคส้มเนี่ยเขาก็เคยออกมาบอกว่าอยากได้อย่างน้อยภูมิภาคละ1จังหวัดซึ่งแบบโอ้โหยากนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราถามว่าจะได้หรือไม่ได้เนี่ยมันตอบง่ายผมว่ามันได้บ้างอยู่แล้วแหละเพราะว่าจังหวัดที่แลนสไลด์เนี่ยมันมีเยอะนะครับแบบแบ่งเขตนะแต่ถ้าตั้งเป้าว่าอยากได้อย่างน้อย1จังหวัดต่อภูมิภาคเนี่ยอันนี้เหนื่อยอย่างน้อย3ภูมิภาคเลยครับที่มันค่อนข้างที่จะยากอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเป็นภาคกลางกรุงเทพและภาคตะวันออกเนี่ยผมไม่ห่วงเพราะคุณดูดิส้มเนี่ยมันครองภาคกลางแล้วว่าภาคตะวันออกไปแล้วนะครับอย่างตราดระยองจันทบุรีเนี่ยผมว่า มีได้บ้างแหละตราดเนี่ยผมว่าโอกาสชนะสูงเลยครับ แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปริมณฑลเนี่ยโหกรุงเทพเนี่ยคุณดูดิส้มทั้งจังหวัดนะครับสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการนนทบุรีเนี่ยแลนสไลด์หมดเลยนะครับดังนั้นผมมองว่าปริมณฑลกับภาคตะวันออกเนี่ยน่าจะมีได้บ้างเอาอย่างแย่ๆแบบแย่มากๆเลยนะก็น่าจะประมาณ 2-3 คนน่ะอันนี้แย่แล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าเอาแบบดีๆเนี่ยจังหวัดที่แลนสไลด์เนี่ยอาจจะได้หมดเลยก็ได้นะครับซึ่งมันก็ไม่แปลกถูกปะแต่ถ้าเรามาดูภาคอื่นเนี่ยอันนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มยากขึ้นเอาแบบยากรองลงมาคือภาคเหนือ ภาคเหนือเนี่ยมีส้มปนมาเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับภาคที่มีลุ้นเนี่ยก็จะเป็นเชียงใหม่ถูกไหมอันนี้ก็คือของคุณพันอาจใช่ไหมแล้วก็มีลำพูนลำปางแล้วก็ตากจังหวัดที่พูดมาเนี่ยไม่ได้มีโอกาสสูงเหมือนกับกรุงเทพและภาคตะวันออกแต่มันก็ยังมีลุ้นน่ะเพราะว่าส้มมันเยอะไง ส้มมันเกินครึ่งอ่ะถูกปะแต่ มันอาจจะไม่ใช่ส้มแลนสไลด์แต่มันเป็นส้มเกินครึ่ง แต่ภาคที่น่าเหนื่อยก็คือภาคตะวันออกภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้นะครับถ้าเป็นภาคตะวันออกเนี่ยต่อให้เป็นขอนแก่นเนี่ยมี11ที่นั่งเนี่ยได้มาแค่3นะครับนครราชสีมาเนี่ยมี16ได้มาแค่3คือโอกาสชนะมันน้อยอ่ะ ถ้าเอาแบบว่ามีโอกาสสูงสุดเลยนะผมว่ามุกดาหารเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันมีแค่2ที่แล้วคุณได้มา 50% แล้วเห็นไหมดังนั้นผมมองว่า ถ้าถามว่าอีสานเนี่ยลุ้นจังหวัดไหนสุดผมลุ้นมุกดาหารสุดแล้ว อันนี้น่าจะมีลุ้นสุดนะครับส่วนภาคตะวันออกเนี่ย ราชบุรีเนี่ยแพ้ไปแล้วถูกปะจังหวัดเดียวที่ผมมองว่าใกล้เคียงที่สุดก็คือจังหวัดตากนะอยุธยาไม่ได้เพราะว่าเขาเลือกตั้งก่อนไปแล้วแต่จังหวัดตากเนี่ยผมว่ามีลุ้นนะครับมันอาจจะไม่ได้ตะวันออกหนักมากแต่ว่ามันก็ตะวันออกที่สุดเท่าที่มีอ่ะ <laughs> ดังนั้นตากเนี่ยต้องเอาให้ได้ แต่ภาคเหนือเนี่ยผมว่ามันมีหลายจังหวัดที่เปิดตัวมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่หรือลำพูนเนาะลำปางนี่ผมว่าก็มีลุ้นนะครับ4ที่นั่งได้มา3แต่ถ้าเป็นภาคใต้เนี่ยมันมีลุ้นแค่จังหวัดเดียวเลยคือภูเก็ตนะครับเพราะว่ามี3ที่แล้วก็แลนสไลด์มาได้แต่ผมว่ามันก็ยากอยู่ดีอะภูเก็ตอะมันก็คงไม่มีง่ายกว่านี้แล้วถูกไหมในภาคใต้เนี่ยดังนั้นถ้าถามว่าจะได้ทุกภูมิภาคไหมผมว่าเหนื่อยนะครับผมว่าเหนื่อยแต่ถ้าถามว่าภูมิภาคไหนเนี่ยน่าจะได้ก็กลางตะวันออกแล้วก็เหนือดังนั้นถ้าถามว่าได้กี่ที่เนี่ยไม่มีใครตอบได้หรอกแต่ว่าถ้าถามว่าที่ไหนโอกาสชนะสูงอ่ะก็ตามนี้นะครับคำถามถัดมาคือจะเจอแบบนี้อีกไหม <laughs> เจอแบบนี้อีกไหมหมายความว่าจะเจอกติกาที่มันแบบออกแบบไม่ให้แพ้อีกไหมซึ่งผมเชื่อว่ามันก็คงจะมีเพราะอย่างที่บอกครั้งนี้มันไม่ใช่ครั้งแรก ที่พรรคส้มเนี่ยเจอกติกาที่ออกแบบมาให้แพ้นะครับซึ่งมันก็เป็นหลักฐานเลยว่าทุกวันนี้มันก็ยังมีอยู่และมันก็คงยังจะมีต่อไปจนกว่าเราจะมีรัฐธรรมนูญใหม่ก็ต้องถามกลับไปว่าเราจะมีรัฐธรรมนูญใหม่เมื่อไหร่ล่ะมันก็ต้องรัฐบาลหน้ารัฐบาลนี้ยังไงก็คงไม่ทันนะครับทีนี้พอผมพูดมาขนาดนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดใจกับกกต.ใช่ไหมผมก็หงุดหงิดเหมือนกันนะครับคำถามก็คือว่าโอเคแล้วกกต.ที่ถูกแต่งตั้งโดยสนช.ที่มาจาก รัฐบาลคสช.เนี่ยจะไปเมื่อไหร่อ้างอิงจากไอลอนะครับกกต.เกินครึ่งเนี่ยที่ถูกเลือกโดยสนช.เนี่ยก็จะพ้นตำแหน่งในปี68ซึ่งมันมีอีก2คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่แต่ว่าก็ไม่ได้ต่างกันหรอกเพราะว่า2คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยก็มาจากสว250นะครับดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลมันคือกลุ่มก้อนเดียวกันนี่แหละแต่เพียงแต่ว่าที่เขาเข้ามาใหม่เนี่ยเพราะว่าเขารู้ไงว่าคนเก่าเนี่ยกำลังจะไปแล้วเขาเลยต้องรีบแต่งตั้งคนใหม่ขึ้นมาเพื่อให้มันมีการแบบคานอำนาจสักนิดนึงนะครับสักนิดนึงสวอีก5คนที่จะหมดวาระในช่วงสิงหาคมกับช่วงธันวาคมเนี่ย ก็จะถูกแต่งตั้งโดยสวสีน้ำเงินฮ่าฮ่าดังนั้นในช่วงสิงหาถึงธันวาเนี่ยเราก็จะได้กกต.ชุดใหม่แต่เป็นกกต.ที่ สีน้ำเงินน่ะแล้วคุณคิดว่าระหว่างกกต.สีน้ำเงินกับกกต.คสช.อ่ะคุณว่าใครดีกว่ากันล่ะซึ่งเราต้องแยกเป็น2ส่วน ถ้าในแง่ของการทำงานผมเชื่อว่ากกต.สีน้ำเงินเนี่ยน่าจะทำงานได้ดีกว่าเพราะว่าอย่างที่มันผ่านมาเนี่ยโอ้โหเลือกตั้งทีไรเละเทะทุกทีเลยเป็นชุดกกต.ที่จัดการเลือกตั้งได้แบบไม่ค่อยดีเลยอ่ะซึ่งเลือกซึ่งคนที่เลือกมาเนี่ยเขาก็คงไม่ได้เลือกคัดคนที่ทำงานดีเข้ามาหรอกเขาก็เลือกคนที่ว่าตามเขาให้ได้มากที่สุดแหละนะครับก็เข้าใจได้ว่าทำไมถึงทำงานเละเทะแบบนี้นะครับซึ่งผมมองว่ากกต.สีน้ำเงินเนี่ยน่าจะทำงานได้ดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นกกต.ที่มาจากพรรคการเมืองนะครับไม่ได้มาจากรัฐบาลทหารนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าเขาคงไม่แบบอิเหละเขะขะเหมือนครั้งที่แล้วอะครั้งที่แล้วผมว่าเขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องของ ศักยภาพการทำงานเลยนะฮะดังนั้นผมเชื่อว่าในแง่ของการจัดการเลือกตั้งเนี่ยผมเชื่อว่าเละเทะน้อยกว่ากกต.ชุดที่แล้วนะครับเชื่ออย่างนั้นนะแต่ถ้าเราถามเรื่องของจุดยืนทางการเมืองเนี่ยต่อพรรคส้มเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเหมือนเดิม <laughs> ซึ่งที่ผมมาพูดเนี่ยผมไม่ได้ต้องการให้กกต.เอียงข้างพรรคส้มนะครับผมต้องการให้กกต.เป็นธรรมคำถามคือกกต.มันเป็นธรรมไหมล่ะ ถูกไหมแล้วคุณคิดว่ากกต.สีน้ำเงินจะเป็นธรรมไหมล่ะดูจากสวชุดนี้ดิถูกไหม มันเชื่อยากอ่ะที่จะให้มาบอกว่าเขาเป็นธรรมอ่ะ ใครเชื่อก็เชื่อแล้วกันนะครับดังนั้นในแง่ของการทำงานผมเชื่อว่าน่าจะดีกว่าเดิมแต่ในแง่ของจุดยืนในแง่ของการชกใต้เข็มขัดเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับก็นั่นแหละเกิดเป็นส้มมันเหนื่อยนะครับดังนั้นก็ ไปกันต่อไปนะฮะการเปลี่ยนประเทศมันไม่ได้ลอยมาจากอากาศอยู่แล้วนะมันมาจากการผลักดันเนาะ สุดท้ายนะครับก็คือเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับกับการที่กกต.เนี่ยอยากให้เกิดการเลือกตั้งในวันเสาร์นะครับผมก็พูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะไม่ได้แปลกใจหรอกว่าทำไมกกต.ชุดนี้ถึงทำตัวแบบนี้นะครับซึ่งครั้งนี้ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่พรรคประชาชนเนี่ยน่าจะชนะมาได้นะครับในมุมของการที่เขาอยากให้พรรคประชาชนแพ้เนี่ยเขาก็มันก็มีมาตั้งนานแล้วแหละนะฮะแล้วมันเลยเป็นที่มาว่าทำไมมันถึงต้องมีช่องการเมืองครูพี่แฟ้มไงเพื่อที่จะบอกให้กับโลกรู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยแล้วประชาชนเนี่ยควรจะมีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างไรกับเหตุการณ์นี้นะครับดังนั้น สิ่งที่ประชาชนทำได้จากเหตุการณ์นี้เนี่ยก็คือก็เหมือนเดิมนะฮะก็รณรงค์ให้ไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับก็ขอภาวนาให้หัวหน้างานเนี่ยให้ลูกน้องได้ลางานในวันศุกร์เพื่อที่จะได้มีโอกาสกลับไปเลือกตั้งที่บ้านนะครับขอให้ รัฐบาลประกาศเป็นวันหยุดพิเศษก็ได้ ถ้าเกิดว่ารัฐบาลอยากให้คนมาเลือกตั้งกันเยอะๆนะซึ่งผมก็ไม่คิดว่ารัฐบาลจะทำอย่างนั้นมาเพราะว่ารัฐบาลก็มาสายบ้านใหญ่เหมือนกันนะครับพรรคประชาชนน่าจะเป็นพรรคเดียวที่ไม่ได้เล่นเรื่องบ้านใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล่นเรื่องกระสุนนะครับดังนั้นมันก็คือการลุมกันอะมันก็เหมือนกับตอนเลือกตั้งต้อมพิษโลกอะมันไม่ใช่1 ต่อ 1นะเว้ยแม่งคือ4 รุม 1มันคือ5 รุม 1นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าพรรคประชาชนสามารถที่จะเอาชนะในกติกาที่ออกแบบมาแบบ5 รุม 1กรรมการแม่งก็อยู่ฝั่งนู้นอีกอะไรเงี้ยผมว่าพรรคประชาชนนี่แม่งไม่ธรรมดาถ้าเกิดว่าประชาชนช่วยกันแบบรณรงค์ให้มีการใช้สิทธิ์กันเยอะๆเนี่ยโอกาสชนะของพรรคประชาชนเนี่ยก็เยอะขึ้นนะครับผมก็จะเป็นหนึ่งในคนที่รณรงค์ให้คนออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆเพราะว่าผมอยากให้การเลือกตั้งมันสะท้อนถึงเจตจำนงของประชาชนให้ได้มากที่สุดนะฮะผมก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะรณรงค์อย่างเต็มที่ให้คนไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับก็จะประมาณนี้เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้และถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบอย่าลืมสนับสนุนรายการเข้ามาได้ที่กสิกร 063-127-8299 เข้ามาเถอะครับ5 บาท 10 บาทเราก็ยินดีเจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมกด Subscribe แล้วประเทศไทยไม่เหมือนเดิมบ๊ายบาย